Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P อีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Beauty Talk ค่ะวันนี้นะคะ Miss P ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมารีวิวอีกเช่นเคยค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ Miss P ได้นำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน เอาละค่ะวันนี้นะคะ Miss P ก็ได้นำสิ่งนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเลยค่ะ นั่นก็คือ Citra Body Lotion นะคะอ่ะเจ้าสองตัวนี้มีดีอย่างไร นั่นก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่า เขาชูโรงในเรื่องของน้ำหอมนั่นเองนะคะ คือจริงๆแล้วนะคะของตัวนี้นะคะ เขาจะมีถึง สาม กลิ่นนะคะ แต่ด้วยความที่ในเซเว่นเขาออกมาเป็นแบบซองแค่ สอง กลิ่นนะคะ แต่ถ้าเป็นหลอดใหญ่เนี่ยเขาจะมี สาม กลิ่น นั่นก็คือเป็น Inspire นะคะเขาจะเป็น Inspire Inspired by กระบี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Inspired by เชียงใหม่ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นถ้าจำไม่ผิดนะคะ จะเป็น Inspired by เขาใหญ่หรือเปล่านี่นะคะอ่ะแต่ด้วยความที่นางออกมาเป็นแบบซองแค่สองซองอ่ะก็เลยอ่ะจัดมาแค่สองซองก่อนละกันทำไมมิสซีไม่ซื้อเป็นหลอดมาเลย ก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่า ด้วยความที่ตัวเองก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราเริ่มมี body lotion เยอะมากแล้วนะคะ ก็ควรจะหยุดเอาไว้ก่อน ควรซื้อแบบซองมาดีกว่านะคะ แต่ด้วยความที่มันมีแค่ สอง กลิ่นก็ขอรีวิวเพียงแค่ สอง กลิ่นเท่านั้นนะคะ ซึ่งอีกกลิ่นหนึ่งเขาจะเหมือนแบบเป็นกลิ่นของเขาใหญ่ จะมีแบบเป็นกลิ่นลิ้นจี่นะคะ จะเป็นหอมหอมหวานหวานๆเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่มิสซีได้ไปทดลองดมมาแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าสองกลิ่นเนี้ยอ่ะมาดูกันสิคะว่าเขามีดีอะไรบ้าง มาดูกลิ่นแรกเลยนะคะ นั่นก็คือซิต้านะคะ Deep Sea Algae นะคะ หรือเป็นสาหร่ายทะเลใต้ หรือเป็นสาหร่ายใต้ทะเลน้ำลึกนั่นเองนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเขาก็บอกว่าเป็น Inspired by กระบี่นะคะ เป็น Citra Thai Aura Perfume Body Gel นะคะ คือเจลน้ำหอมบำรุงผิวกาย สูตรเนื้อบางเบา พร้อมส่วนผสมธรรมชาติของไทย และวิตามิน บี สาม นั่นก็คือไนซินาไมด์นั่นเองนะคะ เพื่อผิวดูกระจ่างใสออร่านั่นเองนะคะอ่ะเป็นสูตรผิวดูฉ่ำน้ำ glow สวย พร้อมด้วยคุณค่าของสาหร่ายทะเลน้ำลึกนะคะ อย่างที่มิซี่บอกไปเมื่อกี้เลย ที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุผสานความหอมสดชื่นเย็นสบาย ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกลิ่นอายของคลื่นทะเลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาเคลมไว้ว่าอะไรไว้บ้างนะคะ เขาบอกว่าหอมนานตลอดทั้งวัน เจลใสไม่เหนียวนะคะ แล้วก็มีวิตามิน E นะคะ ยี่สิบ เอ็กซ์ แล้วก็วิตามิน บี สาม บวกวิตามิน E นะคะ แล้วก็จะมี สาม เอ็กซ์ Moisturizer นะคะ คือเป็น Moisturizer ที่ให้ความชุ่มชื้นถึง สาม เท่านั่นเองนะคะอ่าก็คือโดยรวมแล้วจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อ texture ของนางกันนะคะ ตรงนี้เขาก็จะให้ดูว่าเป็นสีฟ้าฟ้านะคะ ตรงนี้จะเป็นสีฟ้าฟ้าแบบเจลเจลใสๆ เรามาดูเนื้อ texture ข้างในกันจะเป็นแบบใด นางก็จะเป็นสีเจลประมาณนี้นะคะ กลิ่นคือมีความรู้สึกว่ามีความสดชื่นเย็นๆสบายๆจริงๆมีความมีมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นอายของทะเลนะคะแล้วก็แบบ เกลี่ยเกลี่ยง่ายนะคะเนื้อเจลเหมือนแบบแตกตัวเป็นน้ำนะคะก็จะแบบเป็นแบบนี้เลยนะคะเวลาเกลี่ยลงไปแล้วสบายผิวมากๆไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้บนผิวเลยเพราะว่าด้วยความที่พอเวลาเป็นเนื้อเจลแล้วเวลาทาผิวเนี่ยเราเกลี่ยลงบนผิวแล้วมันแตกตัวเหมือนเป็นน้ำเลยนะคะแล้วก็แบบเหมือนทาผิวแล้วก็สบายผิวนะคะรอให้ผิวมันแห้งนิดนึงนะคะเดี๋ยวมิชีขอพัดให้มันแห้งเร็วขึ้นแล้วกันเนาะมันจะเย็นๆคุณเออมีความรู้สึกสบายกลิ่นนะคะหอมกลิ่นเนี้ยแบบกลิ่นแบบออกแนวผู้ชายนิดนึงนะมีความรู้สึกแล้วมันดูสดชื่นสดใสสดใสมีความแบบอืมเหมือนนอนอยู่ริมทะเลอ่ะคุณให้ความรู้สึกนั้นเลยนะคะกลิ่นนี้หอมนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็นอย่างไรมีความน่าใช้ไหมหอมนานขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเอาค่ะเรามาดูอีกกลิ่นหนึ่งนะคะนั่นก็คือ Inspired by เชียงใหม่นั่นเองนะคะก็มีกลิ่นอายของความเป็นเชียงใหม่เชียงใหม่นะคะเรามาดูกันค่ะว่าเขาเคลมไว้ว่าอย่างไรนะคะเขาก็บอกว่าเป็น Citra Thai Aura Perfume Body Gel Double Delight Rose นะคะนั่นก็คือมีกลิ่นของกุหลาบนั่นเองนะคะเป็นกุหลาบที่มีความรู้สึกปลื้มปริ่มปริติยินดีกับกุหลาบตัวนี้นะคะอ่าก็จะเป็นสูตรเนื้อเดียวกันก็คือเป็นเนื้อเจลบางเบานะคะพร้อมส่วนผสมธรรมชาติของไทยและวิตามิน บี สาม เพื่อผิวกระจ่างใสออร่าคือคำเคลมจะเหมือนกันนะคะแล้วตัวนี้นะคะเขาจะเป็นสูตรเพื่อผิวดู bright สว่างกระจ่างใสนะคะเพื่อให้ผิวดู bright มากดูแบบดูมีออร่านั่นเองนะคะพร้อมความหอมชวนหลงไหลที่ได้แรงบันดาลใจจากดอกกุหลาบ Double Delight นะคะซึ่งเลื่องลือว่าเป็นหนึ่งในพันดอกกุหลาบที่หอมที่สุดนั่นก็คือ Delight Rose นั่นเองนะคะอ่า Delight Rose นะคะอ่าเขาก็เคลมไว้ว่าหอมนานตลอดทั้งวันเจลใสไม่เหนียวเหนอะหนะและตัวนี้นะคะเขาไม่ได้ใส่เป็นวิตามิน E หรืออะไรเขาจะใส่เป็นวิตามิน C เข้ามานะคะเป็นวิตามิน C นะคะ ยี่สิบ เอ็กซ์ นะคะเป็นวิตามินแล้วก็มีวิตามิน บี สาม ไนซินาไมด์นั่นเองนะคะแล้วก็บวกวิตามิน C แล้วก็มอยเจอไรเซอร์ สาม เอ็กซ์ นั่นเองก็คือมีความชุ่มชื้นนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อ texture กันนะคะเนื้อ texture ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะแต่เดี๋ยวเรามาดูของจริงในซองกันเลยดีกว่าค่ะของจริงในซองเดี๋ยวข้างนี้แล้วกันนะเดี๋ยวกลิ่นตีกันแล้วเดี๋ยวจะมึนนะคะอ่ะอ่ะ ก็จะเป็นสีออกแนวใสๆชมพูอ่อนๆนิดๆมีความแบบกุหลาบเบาๆนะคะอ่ะ กลิ่นนางก็จะหอมแบบยังไงอ่ะเคยเคยดมกุหลาบที่มันเป็นแบบเหมือนกุหลาบอบแห้งไหมมันจะมีความคล้ายๆอยู่นิดนึงนะมันจะมีความกลิ่นหรูแบบผู้ดีผู้ดีนิดนึงนะจะเหมาะกับผู้หญิงนะกลิ่นเนี่ยมีความรู้สึกนะอ่ะมันจะแบบหอมโรสโรสอ่ะหอมหอมอยู่แต่ถ้าแบบดมปุ๊สเข้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่ากลิ่นมันแรงไปนิดนึงแต่เราค่อยๆดมเนี่ยมันจะหอมแบบ หอมหวานนะเหมือนอยู่ในสปาอะไรประมาณนี้เลยนะมีความรู้สึกได้เลยเหมือนกำลังนวดอยู่ในสปาอโรมาแล้วมีกลิ่นกุหลาบแบบเบาๆอะไรเงี้ยคือใช่เลยกลิ่นประมาณนี้หอมค่ะหอมนะคะเออเดี๋ยวขอพัดให้มันแห้งเร็วนิดนึงนะมีความรู้สึกว่าอ๋อเย็นด้วยนะคะอ่าให้ความรู้สึกว่าเย็นผิวด้วยนะคะอ่าเห็นไหมคะซึมลงผิวแล้วนะคะไม่เหนียวเนอะหนะทั้งคู่เลยนะคะอ่าดีงามมากๆเลยกลิ่นก็หอมนะ แล้วสำหรับ Miss P แล้วนะคะมีความรู้สึกอย่างไรกับเรื่องกลิ่นนะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าด้วยความที่เวลาเราทาไปแล้วเวลาเราได้กลิ่นจนชินกลิ่นแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้มีความรู้สึกถึงกลิ่นมันอีกเลยนะคะจะสงสัยไหมคือมีความรู้สึกว่าเวลาเราฉีดน้ำหอมอะไรประมาณนี้คือเหมือนจมูกเราชินกับกลิ่นไปแล้วอะแล้วพอเราแบบมาดมทีมันเหมือนเหมือนมันไม่ค่อยมีกลิ่นแต่จริงๆแล้วคือกลิ่นฟุ้งมากๆนะคะนั่นก็คือแบบถามว่าคือ ทาทั้งวันดูแล้วนะคะว่ากลิ่นมันอยู่ไหมทั้งวันคือตัวเองเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้กลิ่นน้ำหอมที่ตรงนี้เลยนะแต่กับคนรอบข้างเนี่ยเขาจะบอกว่าเอ้ยใช้น้ำหอมอะไรมาอะไรประมาณนี้นะคือเราก็จะบอกว่าฉันใช้ Citra อะไรประมาณนี้เขาก็จะบอกเออกลิ่นหอมดีอะไรอย่างนี้นะก็คือมีความรู้สึกว่ากลิ่นอยู่ได้นานตามคำเคลมของเขาเลยนะเพราะมีความรู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่ได้กลิ่นแต่คนรอบข้างได้กลิ่นนะคะให้ความสดชื่นกับคนรอบข้างคือสำหรับตัวเองเนี่ยคือมันชินกลิ่นไปแล้วไงพอเราทาจนชินกลิ่นแล้วแบบกลิ่นมันก็จะเหมือนมันไม่รับรู้แล้วว่ากลิ่นเนี่ยมันคือกลิ่นอะไรอะไรเงี้ยมันคือกลิ่นน้ำหอมหรือเปล่าแต่พอคนรอบข้างมาปุ๊บกลิ่นน้ำหอมเธอหอมจังอะไรประมาณเนี้ยจะเป็นประมาณนั้นเลยแต่ถามว่าถ้าเราดมใกล้ๆเนี่ยเราก็จะได้กลิ่นอยู่นะคะแต่มันก็จะเป็นกลิ่นอ่อนๆนั่นเองนะคะก็ไม่ได้แบบรุนแรงอะไรมากก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่โอเคและถูกใจนะคะทั้งสองกลิ่นเลยแต่ถามว่า Miss P ชอบกลิ่นไหนมากกว่ากัน Miss P ก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าชอบแบบแนวแมนๆนะเนาะก็ชอบเหมือนมีผู้ชายอยู่ข้างๆซึ่งกลิ่นที่ให้ความใกล้เคียงที่สุดและมีความรู้สึกว่าอืมสดชื่นและอะไรเงี้ยจะเป็นนี้ค่ะ by กระบี่นะคะอาจจะเป็น Inspired by กระบี่นั่นเองนะคะกลิ่นนี้คือชอบมากๆเลยนะคะอ่ะส่วนในเรื่องของเนื้อเจลในการทาผิวถามว่าเหนียวเหนอะหนะไหมก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะถ้าคุณอยู่ในห้องธรรมดามีพัดลมเป่าหรืออะไรเงี้ยอากาศถ่ายเทก็คือไม่เหนียวเหนอะหนะแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณออกไปตากแดดหรือออกไปข้างนอกเจออากาศร้อนเหงื่อออกเนี่ยความเหนียวเหนอะหนะจะมาแต่ว่าไม่ได้รุนแรงมากมายอะไรก็จะมีความรู้สึกว่ามันก็จะแบบหยิบหยับหยิบหยับผิวนิดๆนั่นเองนะคะอ่าถ้าไม่ได้แบบว่ารู้สึกอะไรมากมายก็คือมองข้ามได้ก็คือสามารถว่าเออปล่อยผ่านได้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะก็คือจะมีความเหนอะหนะนิดนึงถ้าเวลาออกไปที่อากาศอบอ้าวหรืออากาศร้อนนั่นเองแล้วมีเหงื่อออกนั่นเองคือเหงื่อมันจะมาผสมกับตัวเจลของเราเนี่ยนะคะมันก็จะมีความรู้สึกหนึบๆขึ้นมานั่นเองนะแต่โดยรวมแล้วว่าถือว่าโอเคมากๆยิ่งทาแล้วทำงานอยู่ในออฟฟิศหรืออะไรเนี้ยคุณคือกลิ่นมันอ่ะจะช่วยบำบัดให้เรารู้สึกสดชื่นมากขึ้นนะมีความรู้สึกว่ามันจะปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะคือกลิ่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ช่วยทำให้เราผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นอันนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นเรื่องจริงนะคะอ่ะ และมาดูตัวต่อไปในเรื่องของตัวนี้นะคะ เขาบอกว่ามีวิตามินซีนะ คือมิสซีอ่ะซึ่งซื้อมาทดลองใช้ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าในเรื่องของความขาวกระจ่างใสหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังไม่เห็นผลนะคะ แต่ในเรื่องของความชุ่มชื้นผิวเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าผิวเราไม่แห้งนะคะ คือผิวเรามีความนุ่มลื่นโอเคเลย ก็ถือว่ารับได้ โดยรวมแล้วคะแนนทั้งสองตัวนี้นะคะ ความน่าใช้ Miss P ให้เท่าไหร่นะคะอ่ะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าก็ไม่รู้จะไปหักของนางตรงไหนนะ เพราะว่าโดยรวมแล้วอ่ะก็คือนางทำได้ตามคำเคลมของนาง อาจจะในเรื่องของความกระจ่างใสเนี่ยคืออาจจะต้องทดลองใช้มากกว่านี้ คือมิสซีก็คงไม่ได้คาดหวังกับในเรื่องของบอดี้โลชั่นที่จะทาปุ๊บแล้วมันจะทำให้ดูกระจ่างใสอะไรขนาดนั้น คือเราก็โอเคแล้วกับสภาพผิวเรา แต่เราเพียงแค่ต้องการให้มันมีความชุ่มชื้น แล้วก็สบายผิวนั่นเองนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมตามโจทย์ของนางก็คือมีกลิ่นหอม เพราะว่าโดยหลักแล้วเขาก็คือจะชงมาว่าเขาเนี่ยเป็นเจลโลชั่นที่เป็นน้ำหอมนั่นเองนะคะ คือเป็นกิมมิคในเรื่องของความกระจ่างใสเนี่ยก็ต้องคุณก็ต้องใช้ในระยะยาวคือ take time กันนิดหนึ่งนะคะอ่ะก็โดยรวมแล้วมีสำหรับมิสซีแล้วเอาไปเลยค่ะ สิบ คะแนนเต็มนะคะอ่ะดีงามมากๆกับผลิตภัณฑ์ที่เขาออกมาแล้วแบบเออออกมาเป็นแบบซองแล้วให้เราทดลองใช้ดูก่อนนะถ้าชอบกลิ่นไหนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตำกลิ่นนั่นเองนะคะ จริง ๆ แล้วอ่ะคุณออกมา สาม กลิ่น คุณก็น่าจะทำออกมาทั้ง สาม กลิ่นเลยนะที่เป็นแบบซองนะ แล้วเนี่ยมิสซีหาซื้อได้ที่เซเว่นแล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่หรือเปล่านะลดอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะคะถือว่าโอเคเลยคุณได้บอดี้โลชั่นน้ำหอม คือแบบที่เป็นบอดี้โลชั่นที่เป็นเนื้อเจลน้ำหอมแล้วคือแบบสบายผิวมากๆ แล้วเหมาะกับช่วงหน้าร้อนนะคะ คือหน้าร้อนเนี่ยถ้าคุณจะไปทาอะไรที่เป็นครีมเหนียวเหนียวเหนียวเนี่ยบอกเลยค่ะ บางคนนี่ไม่เอาเลยนะแบบอีแบบทาแล้วเหนียว แต่ถ้าบางคนอ่ะอาจจะชอบสำหรับคนที่ผิวแห้งมากอาจจะชอบนะครับแต่สำหรับคนที่ผิวแบบธรรมดาหรืออะไรผิวมาอะไรเงี้ยคือเขาจะไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะนะคะเหมือนเพื่อนมิสซีเนี่ยก็จะบอกว่าฉันไม่ทาเลย ถ้ามันเหนียวเหนอะหนะเนี่ยยิ่งแบบอากาศร้อนๆนางบอกนางไม่ทาเลย ซึ่งก็ไม่ต่างจาก Miss P เท่าไหร่เพราะว่า Miss P ก็ไม่ค่อยทาเหมือนกันเพราะว่าเวลาเจออะไรร้อนๆเนี่ยคุณคือถ้าเวลามันเหงื่อมันออกเยอะๆจริงๆนะมันรู้สึกเหนียวเหนอะหนะจริงๆ เราก็จะแบบเลี่ยงไม่ค่อยทา แต่ถ้าเราอยู่ในห้องแอร์อยู่ในบ้านสวยๆทำงานอยู่ในออฟฟิศสวยๆอะไรเงี้ยคือทาไปเถอะค่ะรับรองคุณดีงามจริงๆนะคะสำหรับเจ้าตัว Citra นะคะสำหรับเจ้าตัว Citra Thai Aura นะคะตัวนี้นะคะใครสนใจก็ลองไปหาดูได้ที่เซเว่นนะหรือถ้าอยากจะซื้อหลอดใหญ่ก็ไปที่วัตสันโลตัสหรือบิ๊กซีอะไรทั่วไปก็มีขายหาง่ายค่ะนะคะคำว่าแบรนด์ Citra เขาหาง่ายไม่ได้มาชงกับแบรนด์ Citra นะแต่เราซื้อมาใช้แล้วก็เออนางโอเคดีนะคะเออเอาละค่ะวันนี้นะคะมิสซีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะพบกันคราวหน้าค่ะแต่ก่อนจากกันไปค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดนิดนึงค่ะฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับมิสซีด้วยนะคะแต่ถ้าจะน่ารักมากมากเลยนะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับมิสซี่ด้วยนะคะหรือไม่ก็กวักเพื่อนมาดูเป็น เอฟ ซี ให้มิสซี่ด้วยก็เลิศมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะมิสซี่ก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะพบกันคราวหน้านะคะมาดูกันค่ะว่ามิสซี่จะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกวันนี้มิสซี่ขอตัวไปก่อนนะคะ bye
Miss P Beauty Talk.